Forever ฉันรักเธอ ถึงแม้ว่าความรักของเธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ใจ ของฉันยังเหมือนเดิมทุกๆอย่างคนคนเดียวในใจ ยังไง ก็ forever you
คิม เดี๋ยวฉันขอกลับไปเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็ คุยงานนิดหน่อยแล้วเรียก เดี๋ยวจะรีบกลับมาอยู่เป็นเพื่อนแกนะ
แกร้องไห้เหรอ
ฉันไม่ร้องหรอก ก็หมอบอกว่า เดี๋ยวแกก็หาย ฉันก็เชื่อว่า แกจะต้องหายนะ เดี๋ยวชุมมา เดี๋ยวให้ชุมมาอยู่เป็นเพื่อนแกก่อนนะ
ทำไมเรื่องบ้าๆอย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเรื่องร้ายๆแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับคิม
มันไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกแก
มันเป็นเพราะฉันใช่ไหมแก ที่คิมต้องเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเพราะฉันใช่ไหมแก
แกอย่าโทษตัวเองสิมุก แกต่างหากที่เป็นฝ่ายโดนทำ แกต่างหากที่เป็นฝ่ายต้องมารับเรื่องราวบ้าๆอะไรพวกนี้ ทั้งที่แกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
หลักฐานเพิ่มเติมในคดีคุณวิมลรัตน์นะครับ
คุณไปได้มาจากไหนครับ
มีคนนำมาให้ผมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงผมให้คนที่พบเนี่ยเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมทางตำรวจอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ฝากทางตำรวจช่วยพิจารณาหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งด้วยนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากให้คดีนี้เป็นข่าวออกไปตอนนี้ เพราะกลัวว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยจะไหวตัวทัน
ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องนี้ทางเราคงต้องสืบแบบเงียบๆอยู่แล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับ ผมหวังว่าอีกไม่นาน คนร้ายจะได้รับโทษในสิ่งที่มันทำสักทีหนึ่ง
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ